มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน น้ำทะลักท่วมอำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด เพจ Facebook เจ้าสอร้อยเรดิโอรายงานว่าวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝนตกหนักที่อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด เกิดน้ำป่าไหลหลากจากเขาบรรทัด ลงสู่ทะเล ทำให้หลายพื้นที่เกิดความเสียหายบางจุดน้ำท่วมสูงนะคะ รถสัญจรไม่ได้ชั่วคราว เบื้องต้นพบน้ำป่าไหลหลาก ที่บ้านโขดทราย บ้านคลองจาก ทางลงท่าเรือบุญสิริ ตลาดหาดเล็ก หนักที่สุด โรงเรียน นักราศึกษา ที่มาผู้ใหญ่บ้านหาดเล็กกู้ภัยสว่าง คลองใหญ่ ตราดทีวี ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ